พาหุงสหัสสมมาจีเนติตาสาวันตังคิลมีขรังโอตตาโครตตาเซนมะลังทานาทิธรรมวิชินาชิตตวามูเนนโททันเตตาสาวาตุเตชยมังคขลังมาลาติเริงขมาติโยุิตาสาวาตุเตขุลัมปนาโรวะกามากามาคาพยากันกันเตโสทันตวิชินาชิตตวามูเนนโท ทันเตระสาภวตุเตชยมังครานินารายคีเลงขจวรังอติมาตพูตังทาวกิจจกรมสนีวสุทารุนันตังเมตัมภูเสกวิชินาชิตาวามุนินทวนทันเตระสาภวตุเตชยมังครานิโอคีตคาตมติหัดอสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัตังกุลิมารรวันตัง येतेपि सं गतम नो चितत्वा मुनिं थो ทัน ते रसा भवतु तेशयमं करानी कातोवा नगातो मुतलं इवकापिनिया जिनचार्यतो तवचनंशयकायम चंतेन सोमविशिन्ना चितत्वा मुनिं थो ทัน ते रसा भवतु तेशयमं खराणि สัจจังมิหายมมติสัจจกวาทะเกตุงวาตาปิรวปิตมะนางอธิยันทัพุตังปัญญาปฏีปัจเจติตัชิตตวามุเนโททันเตระสาปวัตุเตชยมังคลานีนั่นท่วปนชนวพุชกางวิภูตังมายิเตียงปูเตนตระาพุกเคนะปะมาปยันตัว เอตฺโฐปฏิเสวิชิณาจิตฺตวามุนิโฑฑันเตสสภาวตุเตชยมังฆราณีสุคาธิติผู้จะเคนะสุทาทปหะสํพํมังวิสุทธิเมวิกกาวิทานังยานะคเทสวิชิณาจิตฺตวามุนิโฑฑันเตสสภาวตุเตชยมังฆราญเอตาปิพุททชยมังฆราอาจตาจโยวาจโน ทินติเนสารเตมาทันเตนิกวานันเนกวิวิธานิจุปาตะวันนิโมขังสุขังอธิขเมยันนโรสะปัญโยมหากาลุนิโกนาโทยิตายสัมปปานินางผู้เลนตวาปาลมีสะปปะตสัมโพติโมตมังยิเตนะสาจวะเชนะโอุตุจ อิจวะมันตุมาละมหาการุณิโกนาถอิตายาสปปานินางปูเรตวะปารมีสาปปาราตัวสัมโพติมุตมงเอเตนะสาจะวาเชนะหัวุเตชยมังขลังชัยันโตโพธิยาโมเรสากายานังนันเทตโนเยวังตวังวิชายโยหัวิชายา ใช้ใช้ยมังคะเรอปาลาชิตาปันลังเกสีเสปทวิโมคะเรอวิเศเกตต้าพุทธานังอปาปาตัวปโมทตตเตสุนังกตังสุมังคะลังสุปาปาตังสุโหติตังสุกโนสุโมหัตัวจัสุลินพรำพรำมจารีสุปัต ปัตาคินังกายกกรมังวาจากรรมังปัตาคินังปัตาคินังมโนกกรมังปณิพิเตปัตาคินาปัตาคินานิกาตวานาตันตติปัตาคินิภวตุสาพมังขะลังลากขันตุสาปเทวตาสาระพุทธานุภาเวนสุตจตานตุทิภวันตุเต พระวัตุสาพระมังคะราราคันตุสาพระทีวตาสาวพระธรรมานุภาเวนสัสตาสุธีพระวันตุเตะวัตุสาพระมังคะราราคันตุสาวพระทีวตาสาวพระสังฆานุภาเวนัสธาสุธีพระวันตุเต